สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Rate of Reaction หรืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้อง ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ได้จาก H2O บวก 1 ส่วน 2 O2 หรือ 0.5 O2 อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง 1. อ่างน้ำ ใช้สำหรับควบคุมอุณหภูมิที่ 35 องศาเซลเซียสสำหรับการทดลอง 2. บิวเรตแก๊ส ใช้ในการวัดปริมาตรก๊าซที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยา 3. สารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ใช้เป็นสารตั้งต้นในการทำปฏิกิริยา 4. สารละลายโพแทสเซียมไอโอดีน ใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการทดลอง 5. นาฬิกาจับเวลา ใช้ในการจับเวลาการทำปฏิกิริยาในการทดลอง 6. อ่างเก็บน้ำพิเศษ ใช้ปรับระดับของเหลวในบิวเรตให้เสมอกัน เพื่อความแม่นยำในการอ่านปริมาณก๊าซ 7. ขวดก้นกลมสามทาง หรือ Three Neck Round Bottom Flask เป็นภาชนะที่ใช้สำหรับแยกสารตั้งต้นในการทำปฏิกิริยา และตัวเร่งในการทำปฏิกิริยาออกจากกัน เพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยาก่อนทำการทดลองในอุณหภูมิที่ต้องการทำการทดลอง 8. หลอดหยดหรือดรอปเปอร์ ใช้ในการหยดสารละลาย สำหรับวิธีการทดลองนะคะ 1. ได้แก่ เตรียมอ่างน้ำตั้งอุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิเหมาะสำหรับการทดลองนี้ 2. เตรียมขวดก้นกลมสามทาง เติมสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จำนวน 2 มิลลิลิตร ลงในห้องปฏิกิริยาครึ่งหนึ่ง จากนั้นเติมสารละลายโพแทสเซียมไอโอดีนจำนวน 2 มิลลิลิตร ลงในอีกข้างหนึ่ง ป้องกันไม่ให้สารทั้งสองผสมกันในขั้นตอนนี้ 3. ปิดปากขวดก้นกลมสามทางให้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้ก๊าซหลุดออกมา และเชื่อมต่อกับบิวเรตแก๊ส ซึ่งใช้วัดปริมาณก๊าซที่เกิดขึ้น 4. วางขวดก้นกลมสามทางลงในอ่างน้ำที่เตรียมไว้ เพื่อให้อุณหภูมิของสารในขวดถึงอุณหภูมิที่ต้องการปรับระดับของเหลวในบิวเรตให้เสมอกันโดยใช้อ่างเก็บน้ำพิเศษ เพื่อป้องกันความผิดพลาดจากแรงดัน 5. เริ่มทำปฏิกิริยาเมื่อสารทั้งสองถึงอุณหภูมิที่ต้องการแล้ว ให้ผสมสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และโพแทสเซียมไอโอดีนเข้าด้วยกัน เพื่อให้สารทำปฏิกิริยาและเริ่มจับเวลาทันทีที่ปฏิกิริยาเริ่มขึ้น 6. วัดปริมาณก๊าซ ก๊าซที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาจะดันของเหลวในบิวเรตให้เคลื่อนที่ ทำให้สามารถอ่านปริมาณก๊าซที่เกิดขึ้นได้จากบิวเรตและจดบันทึกปริมาณก๊าซที่เพิ่มขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ ตามที่กำหนดไว้ 7. ปรับระดับของเหลวระหว่างการวัดปริมาณก๊าซ อาจมีการปรับระดับของเหลวในบิวเรตเพื่อให้ได้ค่าการอ่านที่แม่นยำ ใช้อ่างเก็บน้ำพิเศษในการปรับระดับของเหลวให้เสมอกันกับบิวเรตเพื่อให้การวัดเป็นไปอย่างถูกต้อง และขั้นตอนสุดท้าย ในการสิ้นสุดการทดลองหลังจากจบการวัดปริมาณก๊าซที่เกิดขึ้นตามเวลาที่กำหนดไว้ ให้บันทึกผลและสรุปผลการทดลอง
ตารางบันทึกผลการทดลอง สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ กราฟนี้คือกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและปริมาตรครับ หาค่าคงที่และอันดับของปฏิกิริยานะครับ อันดับปฏิกิริยาอันดับ 0 1 โมล หารด้วย 22.4 dm กำลัง 3 จะได้ 9.8 cm กำลัง 3 คูณ 1 โมล หาร 22.4 dm กำลัง 3 จะได้ 0.125 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมล dm กำลังลบ 3 ค่าคงที่ของการเกิดปฏิกิริยานะครับ สโลปเท่ากับเดลต้า y ส่วนเดลต้า x k เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1 เท่ากับ 0.692 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ลบ 0.125 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมล dm กำลังลบ 3 หารด้วย 326 ลบ 85 s ค่า k ก็จะได้ 1.884 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 ครับ โมล dm กำลังลบ 3 ส่วน s ครับ ต่อมาเป็นปฏิกิริยาอันดับ 1 นะครับ สมการคือ ลอน O 2เท่ากับ ลอนคูณ 0.195 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมล dm กำลัง 3 ลบ 8.987 โมล dm กำลังลบ 3 ครับ ค่าคงที่ของปฏิกิริยานี้คือ สโลปเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x สโลป k เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1ก็จะได้ลบ 7.276 ลบลบ 8.987 โมล dm กำลังลบ 3 หารด้วย 386 ลบ 85 s ค่า k ก็จะได้ 5.684 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมล dm กำลังลบ 3 ส่วน s ปฏิกิริยาอันดับที่ 2 นะครับ สมการคือ 1 ส่วน O 2จะได้ 1 ส่วน 0.195 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมล dm กำลังลบ 3 ค่าที่ได้ก็จะเท่ากับ 8,000 โมล dm กำลัง 3 ครับ ค่าคงที่ของปฏิกิริยา สโลปเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x สโลป k เท่ากับ y 2ลบ y 1 x 2ลบ x 1 ค่าที่ได้คือ 1445 ลบ 1668 โมล dm กำลังลบ 3 หารด้วย 386 ลบ 327 S ค่า K ก็จะได้ลบ 3.610 โมล dm กำลังลบ 3 ส่วน S ต่อมาจะเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและ O2 ครับ กราฟที่ 2 เป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและ ln 2ครับ ln O2 ครับ
กราฟที่ 3 แสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและ1ส่วน2 O2 โมลเดซิเมตร ยกกำลังลบ 3 การพลอตกราฟอย่างนี้นะครับ และสุดท้ายผลการสรุปทดลอง กราฟทดลองสรุปได้ว่าเมื่อหาอันดับปฏิกิริยาจะได้ว่าปฏิกิริยาอันดับ 0 มีค่า R ยกกำลัง 2 มีค่าเข้าใกล้ 1 มากที่สุด และมีค่าคงที่ K เท่ากับ 1.884 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 โมลเดซิเมตรกำลัง 3 กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณครับ